ถ้าสมมุติว่าเราได้แต่ว่าปีนั้นเราแบบโอ๊ยไม่พร้อมสละสิทธิ์ดีกว่า แล้วปีถัดไปเราอยากจะสมัครอีก เราจะโดนตัดสิทธิ์ไปเลยไหมคะ เฮ้ยแต่ว่าตอนสัมภาษณ์เขามีล่ามให้ไม่ใช่เหรอพี่แอน
มีคนถามว่าวิธีการคัดเลือกเนี่ยคืออะไร ทีนี้เนี่ยคำถามสัมภาษณ์เนี่ยสมมติว่าถ้าเกิดเป็นน้องนักศึกษา หรือว่าเป็นคนที่ทำงานคำถามมันก็จะเป็น
ตอบคำถามน้องๆที่สงสัยทุกเรื่องนะคะ เกี่ยวกับ Green Card Lottery แล้วกันนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็อยู่กับคุณมดค่ะ เดี๋ยวจะให้คุณมดแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีนะคะทุกคน FC ของครูพี่แอนนะคะ <laughs> ก็พี่มดนะคะ ชื่อจริงก็คือชื่อนวลวันเอี่ยมสุภาค่ะ มาอยู่อเมริกาได้ประมาณ 20 ปีแล้วนะคะ ปัจจุบันเนี่ยทำงานเป็น substitute teacher ที่โรงเรียนรัฐบาลนะคะ แต่ว่ามีความชอบส่วนตัวแล้วก็ความสนใจส่วนตัวเกี่ยวกับเรื่องวีซ่าอเมริกา เพราะว่าส่วนตัวแล้วเนี่ย สมัครวีซ่าท่องเที่ยวมาด้วยตัวเองเมื่อแบบ 20 กว่าปีที่แล้ว แล้วก็แบบก็ได้วีซ่ามาง่ายๆแล้วก็พอมาเนี่ยได้ใบเขียวจากการแต่งงานก็ถึงย้ายมาอยู่ที่อเมริกาได้นะคะ แล้วก็อยู่ไปสักพักหนึ่งก็สอบ citizen ได้สัญชาติเป็น American citizen แล้วก็คือตอนนี้เนี่ยแล้วทีนี้เนี่ยในเรื่องDV Lottery เนี่ยพี่มด เดี๋ยวต้องออกตัวว่าส่วนตัวเนี่ยไม่เคยสมัคร DV Lottery ด้วยตัวเองเลย แต่ว่ามีเพื่อนพ่อแม่พี่น้องเนี่ยคนรู้จักเนี่ยเขาสมัครกัน แล้วก็มีคนที่ได้ DV Lottery แล้วก็ได้มาจริงๆ แล้วก็ย้ายเข้ามาอยู่อเมริกาจริงๆ แล้วทีนี้ แล้วก็มีหลังๆเนี่ยมีรุ่นน้องหลายคนเนี่ยสนใจแล้วพี่มดก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็เป็นโครงการที่ดีแล้วมันเป็นโอกาสสำหรับ คนเรียกว่าใครก็ได้อะที่อาจจะไม่มีพ่อแม่พี่น้อง หรือว่าไม่ได้มีแฟนฝรั่งสายฝอที่จะมาเป็นสปอนเซอร์ให้เรา เขาก็จะได้สมัครแล้วก็มาได้ด้วยตัวเองแบบนี้ค่ะ
นะคะ วันนี้รับรองได้ว่าข้อมูลนี่แน่นมากๆนะคะ เมื่อสักครู่นี้พี่มดได้มีการพูดถึงนะคะ การสอบเพื่อขอ citizen สอบยากไหมคะ สอบ citizenship ตรงนี้
ก็ ถ้าถามพี่มดก็ ส่วนตัวพี่มดคิดว่าไม่ยาก แต่ว่าทีนี้เนี่ยมันก็จะต้องมีสอบ ภาษาอังกฤษต้องดีพอสมควรนะคะ มันจะมีสอบเหมือนกับว่าเป็น civil test civil test นี่ก็คือมันจะมีข้อสอบมา 100 ข้อค่ะ คือ 100 ข้อเนี่ยเป็นเหมือนให้เราท่องจำอะแต่เวลาที่เราไปสัมภาษณ์เนี่ยเขาจะถามเราปากเปล่านะคะ แล้วเราก็ตอบ คือเราก็ต้องจำข้อสอบประมาณ 100 ข้อ แต่เขาก็จะเลือกถามประมาณ 10 ข้อ ถ้าเกิดว่าตอบถูก 6 ข้อเนี่ยเขาก็ให้ผ่านแล้ว แล้วจากนั้นเนี่ยเขาก็จะมีเขียนให้เราเขียนนิดนึง คือเหมือนก็จะพูดประโยคภาษาอังกฤษมาสักหนึ่งประโยคแล้วให้เราเขียนตามอย่างเงี้ยค่ะเขาอยากจะรู้ว่าเราฟังออกไหมเราเขียนได้ไหม
อ๋อ
ประมาณนั้นค่ะ
อืม
ก็คืออย่างน้อยก็ต้อง
โอเค
skill ภาษาอังกฤษก็คือต้องฟังพูดอ่านเขียนได้ระดับหนึ่งไม่ต้องเก่งขนาดล่าม ถ้าเกิดใครอยากจะเก่งภาษาอังกฤษก็ไปเรียนกับครูพี่แอนนะคะ
ถูกต้องนะคะ คือจริงๆอ่ะน้องๆทักมาเยอะมากว่าเนี่ยอยากไปจริงๆ แต่ว่าภาษาอังกฤษไม่ได้กลัวจังเลย ยังมีเวลาเตรียมตัวไหมครูแอนก็บอกว่าเฮ้ยยังมีเวลาเตรียมตัวนี่มันปี 2021 ไอชื่อที่ไอกรีนการ์ดที่เรายื่นมัน
อ่าถูก
DV 2023 ใช่ไหมคะคือไปปี 2023 รีบเตรียมตัวเลยก็บอกทุกคน เพราะจริงๆอ่ะมีคนค้านนิดนึงค่ะคุณมดว่าเฮ้ยแต่ว่าตอนสัมภาษณ์เขามีล่ามให้ไม่ใช่เหรอพี่แอนคือไม่ต้องพูดภาษาอังกฤษก็ไปได้นี่
อืมอืมอืมไม่มีล่ามค่ะไม่มีล่าม
อ๋อสรุปไม่มีล่ามต้องพูดภาษาอังกฤษได้คือทักษะภาษาอังกฤษต้องอยู่ในระดับที่พอสื่อสารได้ถูกต้องไหมคะตรงนี้
มันได้เอาตัวรอดได้
งั้นเรามาเข้าเรื่องกันเลยค่ะทุกคนเกี่ยวข้องกับคำถามที่พบบ่อยมากๆนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการยื่น DV 2023 นะคะปี 2023 นะคะเริ่มที่คำถามแรกเรื่องของอายุค่ะว่าจำกัดอายุไหมคือมีการบอกเป๊ะๆเลยไหมว่าอายุต้องเท่านั้นเท่านี้ค่ะ
ไม่จำกัดอายุค่ะก็คือ ที่แบบว่าขั้นอายุขั้นต่ำเนี่ยต้องเป็น 18 ปีขึ้นไปไม่จำกัดสูงอายุนะคะ 60-70 ถ้าสมัครได้ก็คือมีสิทธิ์สมัครได้เลย
ทีนี้ก็มีน้องถามเข้ามาค่ะว่าอ้าวแล้วทำไมเขามีเขียนว่าต้องจบ high school or มี experience of work at least 2 years นั่นแปลว่าจบ high สมมติไม่จบ high school แต่ว่าทำงานแล้วอย่างน้อยคือ2ปีอย่างเงี้ยค่ะมีสิทธิ์ไหมที่จะได้เลือก
ทำได้ค่ะก็คืออย่างอันเนี้ยที่พี่มดบอกว่ามัน either or ใช่ไหมคะก็คือว่าถ้ามีวุฒิการศึกษาขั้นต่ำม.6 สมัครได้แล้วค่ะคนที่จบปวชปวสปริญญาตรีโทเอกคือสมัครได้เลยใช้วุฒิการศึกษาได้เพราะว่าจะมีน้องบางคนที่เหมือนกับว่าอ้าวเพิ่งจบปริญญาตรีไม่มีประสบการณ์ทำงานสมัครได้ไหมสมัครได้เพราะว่าคุณสมบัติเนี่ยคือวุฒิการศึกษาคือผ่านแล้ว
แล้วก็มีน้องถามว่าตอนนี้อยู่เมืองนอกสามารถยื่นได้ไหม
ยื่นได้ค่ะคือDV Lottery เนี่ยสามารถสมัครที่ไหนก็ได้ไม่ว่าคุณจะตอนนี้เรียนต่อหรือทำงานอยู่ต่างประเทศอยู่อังกฤษออสเตรเลียญี่ปุ่นเกาหลีจีน everywhere in the world
คำถามถัดไปค่ะกำลังรอคิววีซ่าท่องเที่ยวอยู่ถ้ายื่นไปจะมีผลอะไรต่อวีซ่าอื่นๆไหม
คำถามนี้แบบคำถามฮอตฮิตมากโดนถามแบบว่าเป็นร้อยรอบแล้วโอเคพี่มดอธิบายแบบนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครที่ไปอ่านใน DV instruction เนี่ยเขาจะบอกเอาไว้เลยนะคะว่า ถ้าเกิดว่าอันนี้แยกตอบเป็น2กรณีก่อนนะจะตอบกรณีนี้ก่อนนะคะว่าใครที่สมัครimmigrant visa ก็คือวีซ่าถาวรในประเภทอื่นไม่ว่าเป็นวีซ่าแต่งงานคู่หมั้นอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าสมัครได้ไม่มีผลกระทบกับ DV Lottery เพราะว่ามันเป็น same category เพราะ DV Lottery ก็คือ มันคือวีซ่าถาวรที่สามารถที่จะย้ายเข้าไปอเมริกาแล้วก็ได้ Green Card นะคะแต่ว่าถ้าเกิดวีซ่า category อื่นๆก็คือวีซ่าชั่วคราวที่เรียกว่าเป็น non immigrant visa เนี่ยนะคะอันนี้มันค่อนข้างที่จะเป็น gray area นะพี่มดต้องตอบแบบนี้ว่ามีคนที่สมัคร DV Lottery แล้วนะแล้วไปสมัครวีซ่า F1 M1 J1 Work and Travel Au Pair พวกนี้มีทั้งคนที่ผ่านและไม่ผ่านเพราะฉะนั้น ถ้ากลัวว่ามีผลกระทบกับวีซ่าท่องเที่ยว J1 หรือวีซ่านักเรียน F1 อะไรก็แล้วแต่ ถ้ากลัวนะคะ ก็อย่าเพิ่งสมัคร DV ปีนี้
อืม
ไปลองสมัครวีซ่าพวกนั้นเนี่ย ก่อนว่าจะผ่านหรือไม่ผ่าน
อืม
ใช่ไหมคะ เพราะว่าไม่งั้นเราก็จะมีความกังวลใจว่าเนี่ยอย่างที่ทุกคนกังวลว่าอยากจะน้องๆหลายคนมากเลยค่ะที่อยากจะไปโครงการ
อืม
Work and Travel แล้วทีเนี้ยเนี่ยไปคุยกับเอเจนซี่เอเจนซี่จะบอกเลยว่า ถ้าเกิดว่า จะสมัคร Work and Travel ปุ๊บเนี่ยอย่าสมัคร DV Lottery เด็ดขาด
อ
เพราะว่า
ื ม
เขาจะมองว่าเอ๊ะคุณอยากจะไปแล้วไม่กลับหรือเปล่าไปแล้วจะไปโดดหรือเปล่า
อ๋อ
คือมันเหมือนมันก็มีfactor ครูแอนนึกภาพออกใช่ป่ะ
ใช่ครูแอนนึกภาพออกว่าแบบคุณจะขออะไรเยอะแยะเนี่ยสรุปยังไงยูจะไปอะไรไปเรียนหรือว่าจะไปจริงแบบดันๆเลยคือเข้าใจเลยนะคะ
คือ พี่มดอยากจะให้น้องๆเนี่ย
อืม
ตัดสินใจเอง อันนี้พี่มดตอบแทนไม่ได้นะคะว่า สมัครหรือไม่สมัครทุกคนต้องไปคิดเอาเอง
อืม
เพราะว่ามันมีทั้งคนที่ผ่านและไม่ผ่านนะครูแอนนึกออก
อ๋อ อ่าเข้าใจเข้าใจเพราะฉะนั้นเราก็ไม่สามารถตอบได้ว่าถูกหรือผิด อืม
ใช่ใช่เพราะว่าถ้าเกิดจะบอกว่าห้ามสมัคร เพราะว่าถ้าเกิด สมัคร DV แล้วจะทำให้วีซ่าอื่นไม่ผ่าน
อ่า
อันนี้มันก็ไม่ใช่ไง เพราะว่าคนที่ผ่านมันก็มีไงคะ
อืม อืมอืมถ้าเคยทำวีซ่าไปเที่ยวอเมริกาแล้วตอนแรกไม่ผ่านแล้วไปยื่นDVเนี่ยจะมีผลอะไรไหมคะ
จริงๆอะมันไม่เกี่ยวกันนะ
อืม
พี่มดก็ต้องอ้างอิงคำตอบไออันเมื่อกี้เนี่ย จริง ๆแล้วไม่เกี่ยวกัน
อืม
เพราะว่ามีคนที่ผ่าน คือมีน้องๆเนี่ยคนที่ผ่านจริงๆเนี่ยเขามาพูดเขามาคอมเมนต์มารีวิว คือพี่มดจะเป็นแอดมินอยู่ในกลุ่มของ Green Card Lottery Thailand เป็น Facebook Group นะคะ
อืม
เป็น Facebook Group ที่มีตอนนี้มีmember ประมาณ 20,000 คนแล้วมั้งคะ
อ่าไปตามได้อืม
แล้ว ก็จะมีน้องๆเนี่ยหลาย ๆ คนที่เพิ่งจะมาสมัคร DV ปีแรก ๆ เป็นมือใหม่สมัคร DV จะเข้ามาโพสต์ถามเยอะมาก
อืม
แล้วก็จะมีรุ่นพี่ DV แบบก่อน ๆ ที่เคยสมัครหลาย ๆ ปีแล้ว เขาไม่ได้วีซ่าเนี่ยสมมติว่าเหมือนกับไม่ได้ DV นะคะ เสร็จแล้วชีวิตมันก็ต้องแบบว่า life go on ใช่ไหมคะ เขาก็ไปสมัครวีซ่าท่องเที่ยวบางคนผ่าน สมัครวีซ่านักเรียนบางคนผ่าน อย่างที่บอกอะค่ะว่า มีโอกาสจะผ่านนะคะ อย่างวีซ่าท่องเที่ยวเนี่ยคนที่ไม่ผ่านเนี่ยจะต้องกลับมาดูโปรไฟล์ตัวเองนิดนึง แล้วก็จะต้องไปเน้นกรอกไอ้แบบฟอร์ม
อืม
DS 260นะจะต้องเน้นกรอกในเรื่องของแบบ เขาเรียกว่าครูแอนต้องไปสอนให้เขาเขียนน่ะ เขาจะต้องมีแบบว่า
อ่า
description เหมือนกับว่ามันจะมีช่องตรงที่เหมือนว่า
อ๋อ
tell me about yourself เหมือนว่าคุณเป็นอะไรคุณต้องอธิบายนะว่า เป็นใครทำงานอะไร จะไปที่ไหนจะไปเที่ยวที่ไหนจะกลับเมื่อไหร่คือ
อื ม
ต้องเขียนประมาณเหมือนกับว่า explain yourself ว่า ให้กงสุลอ่านแล้วเชื่อว่าบุคคลคนนี้เนี่ยไป ไปเที่ยวนะแล้วกลับไทยแน่นอนอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วก็มีน้องถามว่าถ้าสมมุติว่ายังไม่ได้เกณฑ์ทหารล่ะ เรียนรอดอแล้ว
โอ้ยเรื่อง ถ้าเรียนรอดอแล้วนี่คือโอเคคือตอนสมัครเนี่ยสมัครไปก่อนได้นะคะแต่สมมติว่าถ้าเกิดว่าน้องๆเป็นผู้โชคดีได้รับเลือกDV Lottery ปุ๊บแล้วเนี่ยมันจะมี process ต่อไปในขั้นตอนที่ว่า จะต้องยื่นเอกสารหลักฐานนะคะ แล้วไอ้เอกสารทหารเนี่ยสำหรับผู้ชายแล้วเนี่ยเป็นเอกสารตัวสำคัญที่คุณจะต้องไปแสดงว่าคุณผ่านการเกณฑ์ทหารแล้วถ้าเกิดใครเรียนรอดอแล้วก็ต้องเอาอีใบสด8อะไรประมาณเนี้ยจำไม่ค่อยได้ ชัวร์ๆเพราะว่าไม่ค่อยเราเป็นผู้หญิงเราก็ไม่ค่อยเป็นรู้นะ
อืมอืมใช่เข้าใจอืม
คือ basic แล้วเนี่ยน้องๆผู้ชายเขาจะทราบว่าใครที่จับใบดำใบแดงหรือใครที่ผ่านการเกณฑ์เรียบร้อยแล้วมันจะต้องมีใบพวกนี้ค่ะจะต้องมีใบมาโชว์ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องของทหารนะลูกๆนะสุดท้ายแล้วมีใบเอกสารอะไรยืนยันสักหน่อยนึงผ่อนผันเอ้ยหรือว่าจะเป็นใบที่ยืนยันว่าคุณผ่านการเกณฑ์ทหารแล้วนะคะก็ลองติดต่อฝ่ายทหารดูนะคะมาพูดถึงเรื่องรูปถ่ายโอ้ยตายนะคะเรื่องรูปถ่ายนี่เป็นอะไรที่ คือคำถามนี่ จุกจิกมากเลยนะยกตัวอย่างเช่นถ่ายรูปต้องเห็นหูไหมนะคะ ซึ่งครูแอนไปดูตัวอย่างภาพที่มันผ่านเขาก็ไม่ได้เห็นหูครูแอนก็เลยบอกนักเรียนว่าไม่เป็นไรไม่ต้องเห็นหูก็ได้ถ้าหูลีบหูลีบก็คืออย่างหูครูแอนอย่างเงี้ยเราถ่ายรูปไหมมันไม่เห็นหูแล้วอะไรแบบนี้ค่ะไม่ใช่คนหูกลางอ่ะ
เออ อืม คือจริงๆอ่ะจริงๆใน instruction อ่ะเขาก็ไม่ได้บอกว่าคุณต้องเห็นหูนะเขา
ใช่ไม่มี
บอกว่าเขาบอกอย่างนี้ครูแอนเขาก็บอกให้เห็น hairline ทีนี้เนี่ยไอ้ hairline ของคนเราเนี่ยนี่มันก็ hairline ใช่ไหมเนี่ยมันก็
ใช่
hairline ใช่ไหม
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นแบบถ้าเกิดว่าใครที่ไว้ผมตรงสมมติว่าไว้อย่างเงี้ย
อืม
พี่ว่าอย่างเงี้ยแล้วเขาเหมือนกับว่าให้เห็น face your hairline face structure อย่างเงี้ยอย่างนี้พี่ว่ามันก็คือได้แล้วแล้วก็จะมีคนถามว่าใส่ตุ้มหูได้ไหม
อ่า อ่า
ถ้าเกิดว่าตุ้มหูอย่างเงี้ยโอเคแต่ว่าถ้าเกิดว่าตุ้มหูไปงานแบบกาล่าระยะ
ใหญ่ๆอย่างเงี้ย
ไม่ควร
ถูกต้องแสดงว่า
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
<laughs> หน้าม้าไม่ได้นะหน้าม้าไม่ได้
หน้าม้าไม่ควรหน้าม้าไม่ควรเพราะว่าต้องเห็นแบบ
เออ
hairline เห็นบางคนจะเห็นคิ้วอะไรเงี้ยก็ให้น้องเขาไปหวีเป๋นะลูก
อ่า นะคะแบบว่าหนูก็ติดกงติดกิฟอะไรหน่อยลูกบางคนแบบเทรนลิซ่ามาไงแบบว่าโอ้ผมหน้าม้ามาเลยนะลูกเก็บหนูเก็บขึ้นไปนะคะ
หวีเป๋นะลูก อ่า
ถ้าถ่ายรูปไม่ถูกระบบจะแจ้งไหมหรือว่าสมมติ
แม่ค่ะ
แจ้งนะคะโอเคอย่างเช่นพื้นหลังแบบเป็นสีน้ำเงินระบบก็จะแจ้งว่าไม่ได้
คือ ไม่ ได้ไม่ได้คือถ้าเกิดว่ามี shadow มีเงาอะไรซ้อนอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เพราะฉะนั้น background เนี่ยควรที่จะเป็นสีขาว
อืม
off white อะไรแบบนี้ค่ะ
อืม รูปถ่ายเกิน6เดือน
อ่าไม่ได้ค่ะไม่ได้คือเขาต้องเอาที่เหมือนกับว่า
อืม
recent ที่สุดน่ะที่แบบ present น่ะที่แบบเหมือนปัจจุบันที่สุดอะค่ะครูแอนเอารูปถ่ายปัจจุบันที่สุดที่บอกไม่เกิน6เดือนสมมติว่ามีน้องถามเลยนะคะว่าเอ๊ะพี่แล้วหนูจะใช้รูปถ่ายวีซ่าอเมริกาที่หนูไปสมัคร
อ่า
J1 ได้ไหม
อืม
ถ้าเกิดว่าสมัครสมมติว่า J1 ไปเมื่อแบบว่า3เดือน4เดือนที่แล้วจะเอารูปเดิมมาสมัครเนี่ยได้เพราะมันยังไม่เกิน6เดือนใช่
ถ้ามีการเปลี่ยนชื่อล่ะคะหลังจากที่สมัครไปแล้วจะมีผลกระทบอะไรไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะพอเปลี่ยนชื่อเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปใช้ใบเปลี่ยนชื่อค่ะที่ให้ทางอำเภอออกให้ได้แล้วเดี๋ยวนี้ทางอำเภอเขาออกเอกสารราชการเป็นภาษาอังกฤษได้แล้วนะคะ
อืม แต่ถ้าเรามีลูกแล้วล่ะคะพี่แอนแล้วก็เลิกกับแฟนที่ไม่ได้จดทะเบียนสถานะเราต้องกรอกเป็นโสดไหมถ้ากรอกเป็นโสดแล้วเนี่ยเราจะใส่ชื่อลูกได้หรือเปล่าเพราะเราอยากเอาลูกไปด้วย
ใส่ได้ค่ะสมมติว่าถ้าเกิดว่า
อืม
ไม่เคยจดทะเบียนสมรสเลยใช่ไหมคะเมื่อกี้
อืมใช่ค่ะ
ก็ติ๊กช่องมันจะมีเหมือนกับว่า marriage status เนี่ยก็ติ๊กว่าเป็น unmarried ค่ะเพราะว่า unmarried ก็คือโสดไม่เคยแต่งงานเสร็จแล้วเนี่ยพอกรอกมาตรงข้อที่
อืม
14 15เนี่ยเขาจะให้ใส่จำนวนบุตรค่ะมีบุตรกี่คนเนี่ยก็กรอกไปพอใส่จำนวนบุตรสมมุติมี1คนปุ๊บเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยระบบก็จะพาเราไปกรอกชื่อลูกค่ะ
อืม
เอาลูกไปด้วยได้
แล้วก็ แล้วก็ต้องมีใส่รูปลูกด้วยนะและหากว่าครอบครัวมีพ่อแม่ลูกกัน3คนกรอกคนเดียวแล้วอ้างอิงว่ามีครอบครัวหรือต้องกรอกทั้ง3คนเป็นทั้งหมด3 number ค่ะ
ก็คือเป็น3คนก็สมมติว่าผู้สมัครหลักอันนี้พี่มด
ทั้งหมด
assume ว่าfamily นี้ก็คือพ่อแม่ลูกใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วพ่อคุณเรียกว่าพ่อกับแม่นี่แต่งงานจดทะเบียนสมรสกันถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะ
อืม
ถึงจะมีสิทธิ์กรอกชื่อสามีหรือภรรยาลงไป นึกออกปะ
อืม
ก็คือว่าเวลากรอกเนี่ยก็กรอกสมมติคุณพ่อเป็นคนกรอกคุณพ่อเป็นผู้สมัครหลักเพราะฉะนั้นคุณพ่อจะต้องมีพาสปอร์ตใช่ไหมคะก็ใส่ชื่อตัวเองไปปุ๊บเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ต้องไปติ๊กช่องว่าเขา married นะใช่ไหมอันนี้คือเขาก็มีคู่สมรสแล้วแล้วพอก็จะถึงช่องว่ามีลูกกี่คนมีลูกหนึ่งคนก็ใส่ลูกหนึ่งคนไปแล้วจากนั้นเนี่ยมันก็ต้องไปกรอก
อืม
part 2 part 2 มันจะเป็นในส่วนของผู้ติดตามก็คือ derivatives ก็คือเขาจะให้ใส่ชื่อคู่สมรสไปแล้วก็
อืม
ชื่อลูกด้วยแล้วก็ต้องอัปโหลดรูปถ่ายคู่สมรสแล้วก็บุตรไปด้วย
อ่า
อันเนี้ ยมันคือใบสมัครหนึ่งอัน
โอเค
นับเป็น ใบสมัครหนึ่งอันแต่สมมุติว่าถ้าเกิดว่า Family นี้เป็นผู้โชคดีได้รับเลือก DV Lottery แล้วสมมุติว่าเขาสัมภาษณ์วีซ่าผ่านด้วยนะ
อืม
ถามว่าไอ้โควต้าวีซ่า DV Lottery เนี่ย ทุกปีมันจะมีโควต้า 55,000 ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นครอบครัวนี้ก็จะหักไป3คนหักไป3 วีซ่าหักไปจากไอ้
อืม
55,000 นั่นแหละจ้ะ
โอ้
นึกออกยังนึกออกยังอันนี้การ
อ่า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 อา
นับโควต้า
อ๋ออย่างนี้ถ้ายิ่งครอบครัวใหญ่แล้วสมมติได้ขึ้นมาก็คือไปตัดสิทธิ์ชาวบ้านเขาเลยอันเนี้ย
ม
โอี
นะ
้
ครอบครัวทางแอฟริกาครอบครัวทาง Middle East มีแบบ5 คนอะไรอย่างเงี้ย5 คนนี่คือแบบ
อืม อ่า โอ้สิทธิ์ก็
มากเลย
ลดเลยนะคะไปทำบุญเยอะๆนะคะไปทำบุญเยอะๆนะคะทีนี้มีน้องๆอยากทราบเยอะมากเกี่ยวกับเรื่องของการสัมภาษณ์นะนี่ขนาดว่ายังไม่ได้สิทธิ์นะ <laughs> ไม่ได้
I know I know คือทุกคนเนี่ยแบบว่าคือคำถามที่เข้ามาเนี่ยแบบ
อยากรู้
เสมือนหนึ่งว่าแบบฉันได้สิทธิ์รับเลือกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
หนูต้องเตรียมแล้วใช่ใช่คือเข้าใจแหละตื่นเต้นเนาะ
พี่มดจะบอกว่า เวลาที่แบบว่ามัน มีคนถามว่าวิธีการคัดเลือกเนี่ยคืออะไรก็คือว่าเขาใช้ระบบคอมพิวเตอร์สุ่มเลยนะคะครูพี่แอน
ค่ะ
คือดวงล้วนๆขั้นแรกเนี่ยไปกรอกข้อมูลในใบสมัครให้ถูกต้องก่อนจะได้ไม่มีอะไรผิดพลาดและไม่โดนตัดสิทธิ์ใช่ไหมคะ
อืม อ่า อืม
ดวงล้วนๆทีนี้เนี่ยคำถามสัมภาษณ์เนี่ยมันจะมีหลายแบบสมมติว่าถ้าเกิดเป็นน้องนักศึกษาหรือว่าเป็นคนที่ทำงานเป็นวัยรุ่นไปโสดๆเนี่ยคำถามมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งประมาณว่า เรียนจบมาปีไหนเรียนจบเมื่อไหร่เรียนมาสาขาอะไรตอนนี้ทำงานอะไร
อืม
แล้วไปอเมริกาแล้วเนี่ยจะไปอยู่รัฐไหนพอไปอเมริกาแล้วเนี่ยจะไปทำงานอะไร
อ่าก็คือเราก็เลือกรัฐเองได้ว่าอย่างนั้นไป
อะไรอะไรทำนองนี้ ถูกถูกอันนี้แหละเขาจะถามคือเขาจะถามว่าคุณวางแผนชีวิตยังไงถ้าเกิดว่าคุณจะย้ายประเทศย้ายไปประเทศสหรัฐอเมริกาเขาก็
อืม
จะแบบว่าพิจารณาจากในหลายส่วนนะคะอันนี้แหละไอ้เรื่องเขาเรียกว่า อายุการศึกษาหน้าที่การงาน skill ภาษาอังกฤษ อะไรทำนองนี้มัน
อ่า
all relative ก็คือเขาจะดูภาพรวมอะค่ะ
อ่า
เขาจะดูภาพรวม
หลักๆก็คือดูว่าเรามีศักยภาพหรือเปล่า ซึ่งอย่างที่พี่แอนได้เตือนไปแล้วนะว่าภาษาอังกฤษนี่ก็สำคัญ แล้วก็เขาก็จะดูด้วยว่าเราเนี่ยวางแผนอนาคตไว้หรือเปล่า
อ่า
หรือว่าเดี๋ยวไปเที่ยวก่อนนะไปใช่ไหมคะ หรือว่าคุณวางแผนไว้แล้วคร่าวๆ ถ้าเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วล่ะคะ เมื่อกี้เป็นคำถามคนโสดเนาะ ถ้ามีครอบครัวล่ะ
อ่ะอันนี้อ่ะ
อืม
ถ้าครอบครัวอันนี้พี่มดก็จะเป็นประมาณว่าถ้าครอบครัวปุ๊บเนี่ยเขาก็จะถามว่าแต่งงานกันเมื่อไหร่แต่งงานกันนานหรือยังมีลูกแบบเขาก็จะคือพี่มดจะบอกว่าคำถามทั้งหมดเนี่ยนะคะมันจะมาจากแบบฟอร์ม DS 260ที่กรอกนะมันจะเป็นคำถามเหมือนกับว่าเป็นโปรไฟล์ที่มีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตอบให้ตรงกับ DS 260ที่กรอก
เรามีเวลาเตรียมตัวเท่าไหร่คะหลังจากได้รับเลือกก่อนที่จะไปสัมภาษณ์ครับผม
สมัครปีนี้ช่วงตุลานี้ใช่ไหมคะประกาศผล ปีหน้าคือ 7 พฤษภาปี 2022 นะคะ
อืม
แล้วทีนี้เนี่ยเรื่องจะได้สัมภาษณ์เมื่อไหร่ มันขึ้นอยู่กับ case number ที่น้องเขาได้รับนะคะ การพิจารณาออก DV Visa เนี่ยมันจะมี fiscal year ค่ะครูพี่แอน fiscal year ของ DV Lottery จะเริ่มตั้งแต่ 1 ตุลาคม
อ่า
ปี 2022 ยาวไปจนถึง 30 กันยายน ปี 2023 ถ้าตามปกติแล้วทั่วๆไปเนี่ย การเริ่มสัมภาษณ์เนี่ยมันจะมีตั้งแต่เดือนตุลา ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าน้องเป็นผู้โชคดีแล้วได้ case number ต้นๆ
อืม
หลักร้อย สมมติหลักร้อยเนี่ยน้องก็อาจจะมีโอกาสได้สัมภาษณ์ช่วงเดือนตุลาพฤศจิกา
อ่า ก็คือขึ้นอยู่กับว่า
สิงหา
อ่ะเลขของคุณอะไรก่อนไอ้เลขที่เราได้อีกทีหนึ่งนะคะแต่สุดท้ายแล้วนะครูแอนก็คิดว่าภาษาอังกฤษเตรียมไว้ก่อนเลยดีกว่าเราไม่จำเป็นต้อง
ใช่ มันต้องเตรียมก่อน
ใช่ไหมคะนะคะ
ไม่ต้องรอไม่ต้องรอ
จริงๆทุกอย่าง mindset นี่สำคัญมากแล้วคุณแอนก็อยากให้มองว่าสุดท้ายแล้วภาษาอังกฤษเนี่ยค่ะเราเตรียมตัวไว้ต่อให้เราไม่ได้ green card ก็จริงนะแต่ถ้าเราอยู่ในประเทศไทยเราก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นโอกาสมันก็มากขึ้นนะถ้าเราได้ภาษาอังกฤษคุณแอนมองแบบนี้
อืม
มีน้องถามว่าถ้าดวงดีเราได้กรีนการ์ดแล้วนะคะสัมภาษณ์ผ่านแล้วด้วยต้องบินไปอเมริกาทันทีเลยไหมหรือว่าเรามีเวลาเตรียมตัวก่อนไหมหรือจะบินไปตอนไหนก็ได้
ประมาณ6เดือนค่ะแต่ต้องเดินทางก่อนที่ผลตรวจสุขภาพจะหมดอายุ
ถ้าสมมติว่าเราได้อันนี้คนถามเยอะมากเลยคุณมดค่ะถ้าเราได้แต่ว่าปีนั้นเราแบบโอ๊ยไม่พร้อมสละสิทธิ์ดีกว่าแล้วปีถัดไปเราอยากจะสมัครอีกเราจะโดนตัดสิทธิ์ไปเลยไหมคะ
ไม่โดนค่ะมีสิทธิ์สมัครสมัครได้อีกค่ะทุกคนมีสิทธิ์สมัครใหม่ได้ทุกปีถ้าเกิดสละสิทธิ์ไปแล้วก็ไม่มีผลอะไรค่ะ
ไม่มีเดี๋ยวยังไงเนี่ยฝากไปติดตามนะคะช่อง YouTube ช่องทาง Facebook นะคะ Instagram ด้วยเนาะของคุณมดกันด้วยนะทุกคนเพราะคุณแอนเชื่อว่าคุณมดเนี่ยมีความเชี่ยวชาญทางด้านวีซ่านะคะดีวง DV เนี่ยมากกว่าคุณแอนล้านเท่า
ก็อยากจะฝากให้ทุกคนเนี่ยศึกษาข้อมูลก่อนนะคะคือไม่ว่าเราจะสมัครวีซ่าประเภทไหนก็ตามจะเป็น DV Lottery หรือว่าวีซ่าประเภทไหนก็ตามเนี่ยอยากให้ทุกคนสนใจในเรื่องของข้อมูลแล้วก็ศึกษาข้อมูลเยอะๆอย่าเสพเรียกว่าอย่าเสพข้อมูลแค่ด้านเดียวอยากจะฝากเรื่อง ภาษาอังกฤษเอาไว้ด้วยค่ะทุกคนคือนะ อันนี้พูดจริงๆ <laughs> พี่มดก็แอบไปดูเห็นครูแอนมีหนังสือออกมาอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ใช่ ใช่ค่ะ
เฮ้ยเป็นวิธีการสอนภาษาอังกฤษที่แบบ interesting มากแบบ unique แบบ unique ก็ไม่น่าเบื่อแล้วก็รู้สึกว่าแบบสิ่งที่ครูพี่แอนสอนแบบพี่มดก็แบบไปไล่ไล่ไล่ดูดูนะแบบเฮ้ยมันใช้ได้จริงแล้วมันง่ายมากอ่ะแบบ I like it <laughs> I really like it
I like it คือเป็นอะไรที่ คือตำราเนี่ยไม่ได้สอนนะแต่ว่าคุณแอนพยายามสอนในสิ่งที่เฮ้ยตำราไม่ได้พูดเอาไว้อะแต่พอถึงเวลาคุณเจอชาวต่างชาติจริงๆเนี่ยคุณจะต้องเจอสิ่งนี้แน่ๆอะไรเงี้ยค่ะก็เนาะ
I really like it อืม
ฝากเพจของสองเราเอาไว้ในใจทุกคนด้วยสำหรับวันนี้ก็เชื่อว่า
ใช่ใช่
<laughs> ข้อมูลคือแน่นมากต้องขอบคุณคุณมดอีกครั้งหนึ่งนะคะก่อนไปนะคะขอให้ทุกคนโชคดีอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันไว้ด้วยทั้งช่อง KruPAnn ช่องคุณมดด้วยนะคะวันนี้
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวจะไปติด
ต้องลาไปก่อน <laughs>
จ้า จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะ